針千本のサボテンにしてやるよ。
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมนะครับ Hitman Reborn กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมานะครับเอาทีมตัวละคร Meta นะฮะในอดีตมาทำการลงนะครับในส่วนของโหมด PvP นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวละคร Meta อดีตจะมีตัวอะไรก่อนจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันสักสิบทีก่อนละกันนะฮะเพราะว่าคือผมมีตั๋วพอพอดีนะครับนี่ฮะกดไปสิบทีเลย ดูสิว่าเราจะได้ในส่วนของโกคุเดระหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยเจ็บปวดกับเขาไปนะครับเฮ้ยมี เอส เอส อาร์ ออกนะฮะนี่ครับก็คือผมเคยเจ็บปวดกับโกคุเดระไปนะฮะเมื่อเอ่อตอนมันเข้าใหม่ๆนะครับคือตอนนั้นมันกินเพชรกินตั๋วผมไปนะครับแบบสองร้อยกว่าตั๋วนะฮะซึ่งมันก็ไม่ออกนั่นเองนะฮะอันนี้โกคุเดระตัวแรกของผมเลยนะครับนี่นะฮะออกมาแล้วสำหรับโกคุเดระนะฮะก็แต่เดี๋ยวอันนี้นะครับไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เดี๋ยวเราจะมาทำกันในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือการที่ว่านะครับผมจะเอา Meta ตอนที่เกมมันเปิดนะฮะเอาไปลงในโหมด PvP นั่นเองนะฮะซึ่งในส่วนของโหมด PvP เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไป มันไม่ได้อยู่ในเวลากิจกรรมอ๋อคือผมไม่ได้เล่นนานจนผมลืมว่ามันเปิดเก้าโมงไอ้โหมดเนี้ยโอเคนี่ฮะเดี๋ยวเราจะตอนนี้เก้าโมงนิดๆแล้วนะนี่นะครับผมจะใส่สามตัวที่เป็น Meta ในอดีตตอนเกมเปิดให้ดูเลยนะฮะตัวแรกนะครับ Biakuran ครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่า Biakuran มันเข้าหลังจากที่เกมเปิดสักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคือ Biakuran เนี่ยมันเข้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีพลังเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหรือว่าเติมเงินจนถึงแพ็คเอ่อบางแพ็คนะฮะมันก็จะได้รับในส่วนของ Biakuran มาเลยนะฮะซึ่งนะครับอันนี้คือมันสมัยก่อนใครใช้ Biakuran นี่คือเป็นอะไรที่แบบเท่มากนะฮะเพราะว่าในส่วนของ Biakuran เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเติมเท่านั้นนะฮะนี่นะครับหรือไม่ก็ต้องเอ่อติดหนึ่งในสามนะครับของอันดับนะครับในเกมในเซิร์ฟนั้นนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะฮะโอเคประมาณนั้นนะฮะแล้วก็อีกสองตัวก็คือ Thuna ตัวแท้งนะครับกับ Belfagol เอส อาร์ ที่โหดที่สุดในสมัยนั้นนั่นเองนะครับนี่นะครับสามตัวนี้ก็จะเป็นสามตัวละครนะครับที่เออเรียกว่าเป็น Meta ในอดีตนั่นเองนะครับเริ่มจากตัวแรกครับ Biakuran งัดไปแล้วตีปับปับปับนี่นะฮะสอยไปแล้วก็สาดลงมาต่อดึงนะฮะยิงยิงยิงนี่ครับอดีต God tier นะฮะ Biakuran ตอนนี้นะครับก็มันก็ยังเป็นตัวที่โหดมากๆอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีบางตัวนะครับที่โหดพอๆกับมันขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะสำหรับตัวละครที่โหดพอๆกับ Biakuran เดี๋ยวนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นฮิบาริกับคุโร่เองนะครับที่เป็นร่างสิบปีข้างหน้าประมาณนั้นนะครับสำหรับสองตัวละครนี้ก็น่าจะโหดพอๆกับ Biakuran แล้วรวมถึงแลมโบ้ด้วยนะครับแลมโบ้ภาคยี่สิบปีนั่นเองนะฮะอันนั้นก็เออน่าจะโหดกว่า Biakuran โหดพอๆกับ Biakuran ละกันด้วยนะฮะในตอนนี้นะครับสำหรับตัวละครพวกนี้นะฮะนี่นะฮะก็ Biakuran งัดไปก็ไม่โดนนะฮะงัดไม่โดนโอเคเรายิงไปนะครับแล้วงัดแล้วก็สอยปั๊บปั๊บปั๊บนี่นะฮะเรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Thuna โยชินะฮะต่อไปนะครับ เป็นโกคุเดระนะฮะ อ่ะ เอา เอา Thuna รุ่นสิบมาจัดการนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ฮะ ตีไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนงัดงัดงัดไปนะฮะ ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ แล้วก็มี skill ไฟด้วยสำหรับ Thuna นะฮะ อันนี้คือมันไม่ได้เป็นตัว damage นะฮะ ในอดีตมันเป็นตัวแท้งนั่นเองนะฮะ คือ Thuna มันจะต้องมากับอาวุธกล่องที่เป็นแบบกล่องในการป้องกันฟื้นฟูอะไรแบบนั้นนะ แล้ว Thuna มันจะแบบโกงมากๆ Belfagol สอยไปนะฮะ เรียบร้อยโกคุเดระอีกนิดเดียวน่าจะตายแล้ว ฟึบเรียบร้อยแตกครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมแรก Meta อดีตจะสามารถมาตบได้นะฮะ ซึ่ง เออตามความเข้าใจของผมน่าจะเป็น bot นะฮะ เพราะว่ามันหนึ่งมันใส่แค่สองตัวแล้วอย่างหนึ่งก็คือ มันก็ไม่ได้แบบขยับอะไรเยอะด้วยนะฮะ คือตอนนี้ rank ผมแบบต่ำต่ำมากอะคือผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากๆนะครับ แล้ว rank ผมมันก็แบบลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้นะฮะ คือมา rank เริ่มต้นแล้วอะมือใหม่มือใหม่หนึ่งเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ bot เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอ่าเลเวลกับดาวนี่คือตรงกับเราเป๊ะเลย ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของอันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา Biakuran สอยขึ้นไปก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้โดนเบลตีนะฮะ ชุบยิงดึงแล้วเสร็จด้วยฟุบยิงสอยปังปังปังนี่ฮะ อันนี้คือ step การบินนะฮะที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ใครยังไม่เคยดูสามารถไปดูคลิปนี้ได้นะครับ เป็นคลิปของการบินของ Biakuran นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่ไหมนะ คือแบบเกมนี้เวลาผมเข้าไปเล่นแบบร้างมากนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ คือระบบจับคู่ PvP ไม่ดีนะฮะ แล้วก็แบบมันก็ไม่ค่อยมีเอ่ออะไรที่มาใหม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเล่น แต่ว่าผมทำคลิปในช่องแล้วมันค่อนข้างมีคนดูก็เลยอ่าทำไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ แบบนานๆทีสักคลิปนึงอ่ะ นี่นะครับ ก็ใครที่ติดตามคลิปนี้แบบแนวนี้แล้วก็เกมนี้ของผมอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ นี่ครับ ก็ Thuna ตีไปปั๊บปั๊บปั๊บตีมันตีว่าวทุกครั้งเลย มันตีไม่โดนเลยอ่ะ นี่นะฮะ โอเค คือด้วยความไม่ได้เล่นนานนะฮะ อ่าเรียกว่าอะไร step มันก็อาจจะแบบห่างหายไปไม่บ้างอะคือแบบห่างหายไปเยอะมากนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ โอ้ย Biakuran ยิงสองทีมันยิงไม่โดนเลยสักทีอ่ะโอ้ นี่ฮะมังกรขาวจู่โจมนะครับ หมุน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 ติ้วติ้วขึ้นไปแล้วก็โยนระเบิดลงมานะฮะ เนี่ยตูม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ จุบบินบินบิน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องผมมานะครับ ก็จะอ่าจำได้นะครับว่าไอในส่วนของ Biakuran Thuna Belfagol เนี่ยเป็นสามตัวหลักของผมในสมัยก่อนเลยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ Thuna ผมเพิ่งได้มาใน ไอ ดี นี้ไม่นานนะฮะ แต่เมื่อก่อนก็ Thuna ก็เป็นหนึ่งในตัวหลักของผมนะครับ แล้วก็เอ่อเมื่อก่อนนะครับสามตัวที่ผมเล่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆ Meta ในอดีตนั่นแหละ ก็คือประมาณแบบสองเดือนที่แล้วนะฮะ สามตัวที่ผมเล่นก็คือเอ่อในส่วนของ Biakuran นะฮะฮิบารินะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Belfagol นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะใช้ Belfagol เป็นตัวแบกนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ระดับ เอส อาร์ นะครับ มันเลยปั้นง่ายนั่นเองนะสำหรับเบลนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วแม่งคือแบบมันแรงมากอ่ะ เนี่ยนะฮะ Thuna งัดขึ้นไปแล้วก็หมุนติ้วๆเป็นพายุทอร์นาโดสีส้มนะฮะ ชึบตีไปแล้วก็ระเบิดแล้วก็ตีต่อ เนี่ยนะฮะ มันเท่อะในส่วนของพวกตัวละครพวกนี้เดี๋ยวผมตีให้มันได้เกรด ulti เต็มแล้วกัน นี่ฮะ ใครที่ เออเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้มีไหมนะครับ เพราะว่าคนเลิกเล่นไปเยอะมาก คือใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ โอเค Belfagol ลงมา ปิดเกมซะ นี่นะฮะ ยิง ยิง อีกสักทีดิ น่าจะอีกทีเดียวนะฮะ ปรับเรียบร้อยแตก ประมาณนั้นนะฮะ ในส่วนของการเล่นนะครับ นี่นะฮะ โอเค Belfagol คือในส่วนของพวกตัวละครพวกนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยใครตอนต้นเกมอะตอนแบบเกมเปิดแรกๆนะใครทำทีมนี้ได้คือแบบมันดูเท่มากอะคือแบบมี Biakuran นะฮะที่ต้องเติมอย่างเดียว Thuna ที่แบบเป็นตัวแท้งดีมากๆ แล้ว Belfagol ถ้าแบบปั้นสุดขึ้นมาก็ดีนะฮะ เอาจริงๆสมัยก่อนบางคนเขาก็เล่นมุคุโร่กันนะมุคุโร่ร่างเด็กอะคือมันเป็นตัว PvP ดีนะฮะ มีแบบ combo ต่อเนื่องแต่ผมคิดว่านะครับใช้ Belfagol damage มันดีกว่าเนี่ยฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับสามตัวนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นสคอลโลนะฮะโกคุเดระแล้วก็ Thuna นะฮะ นี่นะครับปึ๊บบินยิงก่อนปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้นะฮะ ก็คือในส่วนของตัวละครในเกมพวกนี้นะครับ ก็ผมค่อนข้างเล่นมานานแล้วนะ นี่ฮะ Biakuran นะครับ บินสอยไปแม่งก็สอยไม่โดนอ่ะ เนี่ย ความแบบไม่ได้เล่นนานนะฮะฟุบยิงยิงยิงสอยไปนะฮะ จึ๊บแล้วก็เอากล่องน้ำแข็งคือตอนนี้นะฮะ บางทีเนี่ยอาวุธกล่องนะฮะกล่องน้ำแข็งหัวเนี่ยคือมันบางทีมันแรงกว่า แรงกว่าการโจมตีปกติของตัวผมอีกนะ ประมาณนั้นนะครับ คือผมค่อนข้างที่จะทำอาวุธกล่องน้ำแข็งเอาไว้เยอะพอสมควรนะฮะ แต่ก็คือผมก็แค่แบบเหมือนเวลาผมเล่นเกมนี้นะคือผมเน้นแบบหาตัวละครหลากหลายเอาไว้ก่อนนะฮะ อาจจะไม่ได้แบบปั้นพลังสุดมากนะครับ ที่ปั้นเยอะสุดของ ไอ ดี นี้ก็น่าจะเป็นแค่ Belfagol นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ นี่ฮะ ฟุบปุ๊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 บโดดตีนะฮะ โดดตีแล้วก็โดดยิงนะฮะ ยิงใหญ่นะฮะ Belfagol นี่ฮะ ชึบตีปั๊บ แล้วก็ไปนะฮะ ชึบปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ประมาณนี้นะครับ คิไปหมื่นกว่า ไออันอันเมื่อกี้มันคิเจ็ดแสนฮะ เจ็ดแสนหรือเจ็ดหมื่นไม่ได้ดูนะฮะ โอเคประมาณนั้นนะฮะ ก็น่าจะคิไปประมาณเจ็ดหมื่นมั้งไอ้กล่องน้ำแข็งเมื่อกี้ ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่บอก แล้วก็นี่นะฮะ มังกรขาวจู่โจมครับ หมุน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 แล้วลงมาครับ ระเบิดตูม นี่ครับ คิไปเท่าไหร่วะ โอ้โห คือ Biakuran ตอนนี้นะครับของผมเนี่ย มันแทบจะตีคีทุกดอกนะ เพราะอัตรา critical มันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งไร้ประโยชน์มากนะครับ ไม่รู้จะมีไปทำไมอัตรา critical ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นที่การ์ดนะฮะ คือผมใส่การ์ดแบบการ์ดคริไปค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นอัตรา critical ของ Biakuran ผมนะครับ มันจะเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันไร้ประโยชน์นะครับ มันไม่มีประโยชน์ที่จะทำสำหรับใครที่อยากทำอัตรา critical เยอะๆนะ ผมแนะนำว่า เออ เท่าไหร่อะสัก เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ ไม่ต้องมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับ คือมันตีขีทุกดอก แต่มันแบบมันไม่ได้มีประโยชน์ใช้สอยอะไรเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ critical ของ Biakuran ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการเอ่อเอาทีม meta ในอดีตกาลนะฮะ มาเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์เกมไหนบอกมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ